สุขสบายดีพี่น้องมืนน้อนี้ป้าพีพ่อน้องมากรนจิรอพี่น้องเคยกินบนห้องใต้ดินมื้อคืนนี่กินแซ่บแซ่บว่าซั่นขควน้องใต้ดินว่าซัน่นเลยมื้อติดกแจ็เลยสิมากรนนี่การมากรนจิรอขอไปทางในสวนพี่น้องเนาะป่ะไปรอบิง่งสวนลุงหน,งน,งน,น,งนึ่พี่น้องเนาะบ่ไปเฮ็ดหยังแไงไปพี่น้องป่ะนี่อ่ะพี่น้อง พ่ะผีผนองมกุลจิรอเฮ้ยพี่หน่องเอ้ยไหวสวนลุงมอ่ล่ะว่าล่มก็ออกพี่งนองโู้ยในไกลภูนเขาแกเหลืองว่าล่มออก็ออองนี่ะพี่ข้องเนอกกะสิมีเชียงลง่มลบ,ล,บลบกวนอยู่หน่อยนึงมาเราบังกลุจิรอตามนี่เลยพี่หน่องตามเดิมน,นี่ มล,ล่มเขาออกเขาก็พ่อเกี่ยวนะครับเนาะงนายงานกับจีบประมาณงานคอนเสิร์ตกับยูประมาณานนเสเก 9, 8, ลสแปซเกลอะไรนี่น้องเนาะอยู่บ้านที่มันเ่้บาบอยยูวัตแน่กับจียูนุ่นพายสองหม่องนี่แหละเนะี่พี่น้องพาพี่น้องมาเล่อบึ้งโอ้พอดุดใหม่แล้วสวนเนี่ยมาคนจิรอพี่น้อง โอยาเจ๋ oh, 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 oh. mm ่ะโอ้นีแม่ด้ี่โอ้หเจ๋งเดีม่ดดว่มนีอนด้ยมันสอดกันสองตัวบ่ควายนึ่งมีสองตัวพี่น้องมันกระโดเลยนี่มันีไข่เลยเลยไข่เนาะมันไปกับตัวน้องเี่น ของสวนผึ่งนพิรักน้องเมานี่พี่น้อ,นนนองเนาะเอาทานเขาไปส่งแมน่แมนเลี้ยงหมูน้ำนพน้พนองนี่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเผาทานอยู่ให้อยู่หน้านาพิรักน,น้องเนาะหัวกะพ่อได้อยู่ดิโอ้มันก็พออยู่ยู่เลยโอ้ลงเทธอเราจกสอบนี่ตะ เต่าอบพี่น้องไก่หมูเดี๋ยหมูแม่พันนอพี่น้องทงน้โใส่สดพี่ละบิ้งละบิงโอ้เปนเต่าใหญ่ลี้ิพังว่อนี่มันบอกให้เธอหาสอบนี่ นพี่น้องนี่เราไฟไว้สวนบูสุดนพี่น้องนอี่เทศทานเพราะทานแบบใส่เตาอบในพี่น้องนี่บริใสอันนั้นระบบแบบระบบนั้นนี่พุยตัวนึงก็ตั้งดังอยู่พี่น้องผมเป็นลงแล้วโย่พคนก็เสีเลี้ยงหมูคนเสีเลี้ยงหมูนพี่น้องนี่โอ้อยู่ไหนอยู่นะ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในพี่น้องนอี่โอ้อยประมาณน,นี้ ของเงินได้ยัง,งสาวไปเอาเนอะอ่า<ม>เลียงหมูหมูแม,ม่พันตัวีนคือหมูพอพันบ่ะหมูไ,ไ,ม,ไม่พันนะเรีองหมูพอพอโอ้คือสีหน,น่อยท,ท,ท,ทีคุณเชื่อใครเอาแล้วกันเรียงหมูนี่ก็ได้ใครเยยอาเนียง ตงพันมาระอือังเนี่ยนี่โอ้พเรือหมูขุนตัวนี้นะหมูตัวนี้ปิดการไปงานสิ่นมาห้าพันแล้วสันอผดีอยู่แล้วนี่ะไปนอห้าวันมีน่อได้ฟารอฟาร์มามรลกควันมาด้นา กพื่มงคุยจิโร่พี่น้องเนาะปก้นเอาตามนี้พี่น้องตามนี่มันบริเป็นขวยคือเขาขึ้นเลยเขาเสวไปอ่ะกันป้าไปอีกหมื่นชองหมื่นนี่เมแรดมันออกมาห้องได้เลยบอกออกมาห้องตัวแรงบอกโอ้พญามีไข่มันไข่เนาะก็อยู่ตามแบบนี้อ่ะป้าอีกมื่นองมื่นนี่ดินนี่ก้นไม่เข่าเขาได้นี่มันพอมันล้มได้หัวล้มออก ขันหัวเราบอกนี่เว่าเป็นอย่างอุ้ยมินเมนมัดตุ๋นอย่างนี้นี่นี่นี่ไข่ยนมัดเลยนี่แบบนี้อีพี่นราเนี่มันอยู่แบบนั้นฮะ คนไม่กินแรกหรือสุดอกสะดวกน่อยต๊ะตัวเจ็ดสิบบาทอบคน่กินมีอยู่มีอยู่ประไดก่ะด้กอยู่เด้ พี่น้อ,องันกลางเดือนมันก็จะเป็นเรื่อหนีมือแรกมันก็จะออกมาเลยพี่น้องออกมาห้องเยเง,ยงี้ยเงี้ยนกอย่างนี้เราก็แทดเพิ่นดูดติกีเป็นปลาพี่น้องบริเวณน,นี่โอ้เพิ่นหักดูดพี่น้องเนาะธรรมดานี่เป็นปลาเข้ามาตัวน,น,น,อนอกตัวหนูตะกี้เลยนะบริเวณน,นี่แหละ น้อยสสงชีล่งไปหน้าเข่าี่น้องเนานะี่น้องพาเพิ่นมาเลยไปเบิง่งซะก่อนโอ้สบายแล้วน,นี่นนี่ได้ปุ๋นไขยมันนี่นี่ยวน้องอยบอกใจเลยเร็ว่ะมาแล้วฮะ <laughs> <c oughs> ขายวอมูนอ่ะโอ้อบอกบเลืกลน,นี่แหละเนาะเรื่อนของไายมันแล้วก็มันสอนแลีวสองโตด่พี่นนอกู่หนึ่งนะมีตัวผู้ตัวเม <c oughs> มันไข่เยมันโอ้มันไข่เนาะเน่เน,นีน่เ <c oughs> นาะเขาไปเลืกนี่แหละดีพอแล้ว เราหิบทเดียวเราหับจ้องดึงมานอกมัน,มนเรียงกะ็ขเขาก็ยังบาด <c oughs> แตเยังเก็บบาท์เลยไว้ดีอยัางไงี้ยโอเคไหมจ้ะแม่้อ้ยอืกไปนะ

เอามานีเพราาทุกขเมาเราคนจิรอเราไปเรามาขึ้นมาเพราว่าทุกขเมื่อกี้เมื่อกี้อันนั้นโยเมื่อกีอันนั้นโยมนนุ่มกว่านี้เนาะมันบ้ให้เบิ่งข้าเมาทุกเอาเด้อโบได่ตำเอาเด้อทุกเอาไปลอะ หลอกขึ้นมาันีเพราะว่าทุบเขาเมามันก็ออกนี่หรออ้า หรบนเด้อโียเดอเเด้ชีด้่เฮียเด้อเฮียเด้อเฮีเด้อีเป้อเาียด้เียเด้อเฮียเด้อเียเียยด้อเีย้เดเอเเด้อียเดเอีดอเฮีเยเอย้เียเเฮียียดเ้เ ขอบใจไปทั้งเอฟซีทุกมงทุกบอลมาฟังเล่าฟังไทยผูย้ที่อยู่กทมและผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะคเนาะคิมนท์โรนัมน,นี่อย่าเจ็บอย่าจนสุกใจสุกายสุขสบายดี